อ้าว
เฮ้ยออกมาแล้ว
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
โอ้โหแอนนาเบลออกมาดูดิ
ตุ๊กตาแอนนาเบลออกมาอะไรน่ะ
พี่เอกมีผีแมวผีหมูทั้งนั้นเลยเอ้ยโอ้ยผีหมูไล่ตามผีหมูอ้า
ไม่ คราวนี้เต็มไปหมดเลยอะ
เออ
And it went like this, say, oops, I got nine nine problems singing bye bye bye. Hold up.
อ่าพี่ฝน
ว่าไงพี่เอก
นี่เดี๋ยวเราไปเที่ยวงานปาร์ตี้ที่โรงแรมเพื่อนพี่เองเนี่ย
ได้ได้แสดงว่าเพื่อนพี่เอกเนี่ยรวยมากๆเลยใช่ไหมดูสิปาร์ตี้ใหญ่ๆ
ใช่เขาจัดปาร์ตี้งานวันเกิด
จัดปาร์ตี้งานวันเกิดงั้นเหรอได้ได้ได้พี่ฝนชอบเค้กแล้วเค้กอยู่ไหนอะพี่เอก
ใช่แล้ว ไม่รู้ต้องขึ้นลิฟต์ไปดีกว่าไป
ขึ้นลิฟต์เหรอขึ้นลิฟต์ไปไหน
พี่เอกก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่ามันต้องขึ้นลิฟต์ไปแหละเขาอยู่ชั้นบนสุดอะไป
อ๋อก็ได้ก็ได้ก็ได้เดี๋ยวตามไปนะพี่เอกอยู่ไหนแล้วเนี่ย
เนี่ยเดินตามหลังมา
อ่ะปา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 ขึ้นลิฟต์ก็แล้วกัน
ว้าบ
มาเร็ว่
นี ว่าแต่ว่าปุ่มกดลิฟต์มันอยู่ตรงไหนเนี่ย
นั่นไงเป็นแผงเลยนี่ไง
อ้าวแล้วทำไมเพื่อนกระโดดกระโดดขึ้นไปอยู่ข้างบนนะ
นี่ไงนี่ไงพี่ฝนกดปุ่มแล้ว ถึงแล้วใช่ไหมโอ้โหชั้นนี้ดูสิพี่เอกทำไมบ้านเพื่อนพี่เอกรวยรวยเนาะมีรถถังด้วยอ่ะ
อ้าว นี่มันไม่ใช่บ้านเพื่อน
<laughs> เอาแล้วบ้านใครอ่ะ
นี่มันบ้านลุง
<laughs> เอาแล้วเรามาโผล่อะไรบ้านลูกเอาเฮือเอาเฮือพี่เอก
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาเฮือ
Slender Man
ไม่ไหวแล้วพี่เอกพี่ฝนไม่รอดทำไมลุงใจร้ายขนาดนี้เนี่ย
พี่ฝน พี่ฝนเรามี Slender Man อยู่อะ
พี่เอกอยู่ไหนเนี่ยพี่ฝนไม่รอด
อ้าว
มาแล้วมาแล้วโอ้นี่ไงนี่ไงนี่ไงโอ้โหลุงเลี้ยงสัตว์เลี้ยงเอาไว้ด้วยสิ
มาเร็ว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 
สัตว์เลี้ยงตัวนี้เหมือนปลาหมึกเลยเนาะ
ใช่เป็น Slender Man เอาพี่ฝนอยู่ไหนเนี่ย
<laughs> เอาเลยเฮ้ยรอด้วยเฮ้ยรอด้วย
อ้าว มาเร็วมาเร็ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้วว้า
โอ้ยโอ้
ว
โอ้
ไม่รอดอ่ะไม่รอดอ่ะพี่เอกทำไมบ้านเพื่อนพี่เอกมันวกวนขนาดนี้อ่ะ
ทำไมอ่ะ พี่เอกว่าเรากดลิฟต์ผิดชั้นแน่เลยไป
เข้าไปใหม่เข้าไปใหม่เข้าไปใหม่
เอาเข้าดิเข้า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 
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ทำไมพี่เอกเข้าไม่ได้อ่ะอ๋ออ่ะได้แหละ
แล้วเราจะไปชั้นไหนอ่ะแล้วเพื่อนพี่เอกอยู่ชั้นไหนอ่ะบ้านเขาสูงสูงเนาะ
เนี่ยชั้นข้างบนสุดอ่ะพี่เอกพยายามกดอยู่เนี่ย
ชั้นข้างบนสุดใช่ไหม
นี่มันนับจากซ้ายหรือขวานะ
แล้วคราวนี้เราเปิดเข้าไปอ่ะจะเจออะไรอ่ะ
อ่ะไปดูกันดีกว่า
แล้วเราจะเจออะไรอ่ะเมื่อกี้ก็ไปบ้านลุงมาแล้วอ่ะลุ้นลุ้น
โอ้มีน้องมารอเราต้องใจเย็นด้วย
โถ่เอ้ยทำไงดีอ่ะลิฟต์ยังไม่เปิดสักทีเอามาแล้วโอ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว้
ย
ทำไมมีมือใครมาอยู่ตรงนี้ด้วยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อะไรอ่ะ โอ้ยชักเริ่มไม่มั่นใจแล้วชักเริ่มไม่ดีแล้วอ่ะทุกคน
เพื่อนเราโดนจับไปอ่ะ
พี่ฝน พี่ฝนเพื่อนโดนจับไปอ่ะหนึ่งคนอ่ะเห็นเปล่า
ทำไงดีอ่ะ
โอ้ยทำไงดีล่ะจอร์จ
อ้าวแล้วทำไมเพื่อนมายืนเอาหน้าซุกอยู่ตรงข้างลิฟต์นี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ทำไงดีอะจอร์จเพื่อนโดนจับไปแล้ว
<laughs> เจอไหม
แล้วใครเป่าอะไรอะดังปี๊ดปี๊ดปี๊ดอะ
สงสัยจะมีคนมาขายของแน่เลย หน้าบ้านพี่เอกชอบมีคนมาขายของอ่ะ
เอ้ยลิฟต์ปิดเฉยอะ พี่เอก ลิฟต์ปิดเฉยเลย
แล้วพี่ฝนอยู่ไหนอ๋ออยู่นี่
อยู่นี่ไง
ยังอยู่กันนะเดี๋ยวเรากดไปชั้นอื่นดีกว่าพี่เอกว่าน่าจะผิดห้องแหละ
ตกลงนี่เพื่อนพี่เอกอยู่สูงสูง แล้วตกลงว่าเขาอยู่ชั้นไหนกันเนี่ย เฮ้ยแล้วนี่อะไรอ่ะ
ไหนอ่ะ
มีหมีด้วย
เออทำไมมีหมี
มีคุณหมีอ่ะ ลิฟต์กำลังจะเปิดอีกแล้วอ่ะพี่เอก
ฮึบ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 
ดูสิ มันน่ากลัวมากๆเลยนะแต่ละชั้นเนี่ย เฮ้ยมาแล้ว
นี่ไงใช่หรือเปล่าพี่เอกว่านี่แหละมันเป็นห้องแหละ
ชั้นนี้แน่นอนเลย น่าจะใช่แล้วล่ะ โอเคเดี๋ยวพี่ฝนนั่งคอยกันแล้วกันนะ
น่าจะเป็นห้องนี้แหละ
อืมน่าจะเป็นห้องนี้แหละทุกคน เอาแล้วทำไมเพื่อนไม่ออกมาล่ะ เออ พี่เอกไหนบอกปาร์ตี้งานวันเกิดไม่เห็นมีอะไรเลย
เหรอ
อืม
ผิดชั้นอีกเปล่าเนี่ย
ไม่เอา เอา
อ้าวทำไมไฟดับ
เอา เอาเออ
เฮ้ยเดี๋ยว
อะไรอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยวเอ้ยอะไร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 
เฮ้ยพี่ฝน
โว้อะไรออกมา
มีผีผู้หญิง
จูออนโอ้
เอ
ยโอ้ยเพื่อนเพื่อนตายแล้วอะเพื่อนตายแล้วมาผิดเรื่องแล้วทุกคน
้ยมาผิดเรื่องแล้วมาผิดเรื่องแล้ว
มางานปาร์ตี้วันเกิด
มาผิดเรื่องแล้ว
แย่แล
เราเรามาวันเกิด
้ว แย่แล้ว โอ้ยเขาเข้าไปในลิฟต์ด้วยอ่ะพี่เอก
อ้าวมีเพื่อนโดน
เขาเข้าไปในลิฟต์กัน
งั้นเราขังไว้ในลิฟต์เลยได้ไหมอ่ะ
เออปิดลิฟต์เอาไว้เลยได้ไหมดูสิ ไปคานกระดึบกระดึบในลิฟต์ เอ้า เรารอดแล้วล่ะ
อ้าวหายไปแล้วอ่ะ
เรารอดแล้วดีใจจังเลย
โอเคเราไปชั้นอื่นกันดีกว่า
โอ้โห นึกว่าจะไม่รอดซะแล้ว พี่เอก เพื่อนเอาหน้าไถกำแพงอ่ะ
ไหนเอาเพื่อนเอาหน้าไถกำแพงเออ
เนี่ย
เราต้องขึ้นไปไถอย่างนี้เหรอ
ไม่รู้ดิ พี่ฝนคิดว่าบ้านเพื่อนพี่เอกอ่ะมันจะต้องมีผีสิงแน่นอนเลย
จริงเปล่า
จริง ไม่งั้นมันจะมีตัวสัตว์ประหลาดเยอะแยะมากมายขนาดนี้ได้ยังไง ใช่ไหมล่ะจอร์จใช่แล้วล่ะพี่ฝน จอร์จคิดว่าบ้านเพื่อนของพี่เอกอ่ะมันจะต้องมีอะไรแปลกๆ แล้วก็ต้องมีผีสิงแน่นอน แล้วนั่นจะออกไปทำไม ก็ไปดูไงจอร์จโอ้โห
น่าจะเป็นที่นี่เอ้ยไม่น่าใช่แล้วแหละพี่ฝน
ที่นี่คืออะไรอ่ะพี่เอกเขามีเครื่องฉาย
อันนี้อะไรอ่ะ ทำไมมีน้ำมันเฮ้ยเฮ้ยตัวอะไรอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ย อะไรอ่ะ เฮ้ย มันมีมืออะไรออกมา
ไม่ใช่ ไม่ใช่เอ้ยนี่ไงนี่ไงดูนี่ไง
ไหน
นี่ไงตัวดำๆเนี่ย
โอ้ยโว้
ตัวอะไรอ่ะ
ยช่วยด้วย
โอ้ยออกมาออกมา
โอ้ออกมา ออกมาออกมา เพื่อนออกมาเร็ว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 อุ้ยมันตามมาแล้วอ่ะ
ทำไงดีอ่ะ
ต้องหาที่หลบแล้วล่ะ
นี่ตัวอะไรเนี่ย
ตัวอะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน ดูสิตัวดำปิดปีเลย
ไม่ใช่เพื่อนพี่เอกตัวขาวไม่ใช่ตัวดำอย่างนี้
เอ้ย โอ้โห โอ้โหมันมาทางนี้มันมาทางนี้
หลบดีๆหลบดีๆ
เดี๋ยวพี่ฝนขอแอบก่อน นี่แอบตรงนี้แหละโอ้โหดูสิ
หลบดีๆหลบดีๆ
มันตบ ตบ ตบเนซึโกะโหแย่เลย เนซึโกะเป็นไงบ้างเนี่ย
อ้าว เนซึโกะหายไปแล้วอะ
ดูสินี่ไงเนซึโกะของเราแย่เลยโดนตบ
ไหนไหน
ไปไหนแล้วล่ะ นี่ไงหัวสีชมพู ดูดิ
อ้าวยังอยู่นะ
เออเนซึโกะยังอยู่นะโอเคโอเคใช้ได้ใช้ได้ มามาพวกเราดูสิแล้วลิฟต์มันจะไปชั้นไหนพี่เอกพี่ฝนไม่อยากไปแล้วว่ะพี่ฝนอยากกลับบ้าน เอ้ย
อันนี้ใครอ่ะน้องพีทเหรอ
อยากกลับบ้านแล้วอ่ะพี่เอก
ไม่มีชื่อขึ้นหัวพี่เอกหาไม่เจออันนี้ใครอ่ะ
พี่เอกพี่ฝนอยากกลับบ้านโอ้ยไม่อยากไปแล้ว
นี่ไงเอ้ยไม่ใช่แล้วอ่ะอันนี้มันสวนสาธารณะอะไรไม่รู้อ่ะ
ทำไมมีนูบอยู่ข้างหน้านั่นด้วยเอ๊ะเอ๊ะอะเดะเฮ้ยพี่เอก เฮ้ยทำไม
แล้วแล้วทำไมเราออกไม่ได้อ่ะ
เฮ้ยทำไมเพื่อนออกไปได้เฉยเลย เฮ้ยเฮ้ยเขาไปคุยกันน่ะพี่เอกเฮ้ยเฮ้ยระเบิด
อ้าว เพื่อนเพื่อนโดนระเบิด
โอ้โธ่ เพื่อนตายซะแล้ว
โอ้
ไม่
ลาก่อน
ลาก่อย โถ่เอ้ยพี่เอกไม่น่าเลยอ่ะตกลงนี่งานวันเกิดจริงๆเหรออ้าวเพื่อนกลับมาแล้ว <laughs> กลับมาไวจัง
<laughs>
<laughs> ตกลงนี่เราจะต้องกดลิฟต์ไปชั้นไหนเนี่ย
ไม่รู้พี่เอกก็จิ้มจิ้มอยู่นะเนี่ย
ชั้นไหนละทุกคน ดูวุ่นวายสับสนอลหม่านเหลือเกินเพื่อนๆชักกระวนกระวายแย่แล้วสิเปิดลิฟต์ออกมาครั้งนี้จะเจออะไร โอ้โห นี่มันตุ๊กตาแอนนาเบลนี่นาพี่เอก
อ๋อที่พี่ฝนชอบดูใช่ป่ะ
เนี่ย ใช่พี่ฝนชอบดูเรื่องนี้มาก
เออ
มันแบบโครมคราม
พี่ฝน
<laughs>
รู้สึกว่ากระจกแตกอ่ะ
อ้า
อ้าว
เอ้ยออกมาแล้ว
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
โอ้โหแอนนาเบลออกมาดูดิ
ตุ๊กตาแอนนาเบลออกมา
พี่เอก พี่เอกรถจิ้มแล้ว
แล้วก็เอาเอาอะไรมาไล่เสียบเราด้วย
อะไรอ่ะเออโอ้โห ตุ๊กตาแอนนาเบลโอ้โหเพื่อนเพื่อน
เพื่อนโดนเหรอ
เพื่อนจะไม่หนีหน่อยเหรอโอ้แย่แล้ว
โอ้ย
แย่แล้ว
โอ้ยมาแล้วมาแล้ว
โอ้มาแล้วมาแล้วโอ้ยพี่ฝนโดนจิ้มทุกคน
พี่ฝนโดนจิ้มแล้ว
โอ้แย่แล้วแย่แล้ว
โอ้โหนี่ไง
โอ้ยเดี๋ยวเราเข้าไปอยู่ในกระจกแทนกันแล้วกัน
เราเข้าไปอยู่แทนน่ะเหรอ
<laughs> เข้าไปอยู่แทน
จะดีเหรอ
เฮ้ยเราเข้าไปอยู่แทนแล้วไปไหนแล้วอ่ะเฮ้ยรอด
อ้าวรอดแล้ว
โอ้รอดเฉย
เฮ้ยน้องคนนี้เขาพกร่มมาด้วยอ่ะ
รอดเฉยเลยอ่ะ
พี่ฝนน้องคนนี้พกร่มมาด้วยเตรียมพร้อมมากเลยกลัวฝนตก
รอดเฉย อุ้ยอุ้ยใครทะลุเข้ามาเนี่ยเมื่อกี้
ไหนใครทะลุเข้ามา
นี่ไง เพื่อนเพื่อนทะลุเข้ามาเอาหน้าไถกำแพงเฉยเลย
อ๋อการเอาหน้าไถกำแพงเป็นการหลบสัตว์ประหลาดได้เหรอ
ก็น่าจะใช่นะเห็นเขาเอาไถกำแพงกันทั้งนั้นเลยอ่ะ
พี่เอกว่าไม่น่าจะใช่นะ
พี่เอกแล้วทำไงดีอ่ะตกลงเพื่อนพี่เอกอยู่ชั้นไหนเนี่ยทำไมไม่โทรหา
พี่เอกก็โทรแล้วอ่ะเขาไม่รับสายอ่ะเนี่ยเปล่าเนี่ย sector หนึ่งใช่ไหมเนาะ
อ๋อนี่ไงเนี่ยเปล่า ไม่น่าจะใช่นะนะ sector หนึ่ง
เดี๋ยวพี่เอกเดินอ้อมไปดูทางขวาแล้วกัน
ไม่น่าจะใช่แล้วล่ะมันน่าจะมีมนุษย์ต่างดาวแล้วนะอย่างเงี้ยมันเป็นที่พักของมนุษย์ต่างดาวแล้วล่ะ
เฮ้ยพี่ฝนเสียงอะไรอ่ะ
โอ้ my god
พี่เอกเจอบันไดขึ้นด้วยอ่ะ
เจอบันไดด้วยเหรอ
เฮ้ยมีไปทางนี้ได้ด้วยอ่ะ
เฮ้ยนี่มันห้องอะไรอ่ะ
เฮ้ยมีตัวอะไรนะตัวอะไรขาวๆอ่ะกำลังไล่กินเพื่อนเราอยู่
เฮ้ยยังไง นั่นไง ตัวอะไรอ่ะโอ้ ย
เฮ้ย
เฮ้ยมันขึ้นมาได้เปล่า
เฮ้ย ไม่รู้
เฮ้ยมันขึ้นมาไม่ได้พี่เอก
แล้วเราเราถ้าเราไปทางนี้ได้ไหม
ทางนี้ทางนี้ ทางนี้ลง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 เลยนี่ไงเอ้ยเอ้ย
เฮ้ ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
อยู่ดีๆก็โผล่มา
โอ้ยดีก็ ขึ้นมาเฉย
อยู่ดีๆก็โผล่มา
เฮ้ยเดี๋ยวไม่ได้ละเราต้องลงเราต้องลง
แล้วเขายืนตรงนั้นทำไมอ่ะ
เปียกพี่ฝนลงละ
เขายืนน่ะ
อยู่ไหนอะเขายืนเฉยๆเหรอ
อ๋อมีคนมาล่อเอ้ยเฮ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 ้ย
เขายืนเฉยเหรอเฮ้ยเขาไปแล้วอะ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเขาไปแล้วอะไรเขาไปมาทางพี่เอกเนี่ยเออ
เออ เขาลงไปแล้วอะเอาอยู่ไหนอะพี่เอก
พี่เอกโดนจับตัว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเฮ้ยเออเออ
เรา
เออเรา
น่าจะได้มาอยู่ที่เดียวกัน
เออเมื่อกี้พี่ฝนอุตส่าห์จะเข้าไปเซลฟี่ด้วยตายซะแล้วเออ
พี่เอกว่ามันน่าจะผิดชั้นแหละไปอีกทีดิ
เออ ไปอีกรอบนึงเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เอก
โทรหาดีไหมพี่เอกโทรหาเฮ้ยมาแล้วเหรอ
พี่เอกก็โทรแล้วอ่ะไม่ไม่เจออ่ะกดไปหลายปุ่มแล้วนะเนี่ยกดทุกปุ่มเลยแล้วกันนี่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 พี่เอกกดทุกปุ่มแล้ว
เฮ้ยเสียงอะไรอะ พี่เอกเสียงอะไรอะ
เฮ้ยเขายังอยู่ในนี้
เอาเขายังอยู่เหรอ
ทำไมเข้ามาด้วยล่ะเอาเข้ามาทำไม
<laughs> เฮ้ยเขายังอยู่เฮ้ยเขายังอยู่
ออกไปเพื่อน
ออกไปแล้วออกไปแล้วออกไปแล้วโอ้ยเราต้องออกไปแทนพี่เอกเฮ้ยข้างหน้ามันมีคนกำลังจะเปิดประตูให้เรา
มีฟาร์มมีฟาร์มตรงนี้มีฟาร์มเปิดให้เราออกไปหน่อย
เร็ว เร็วเร็วเปิดเปิดดิเปิดดิเปิด
เปิดให้เราออกไปหน่อย เปิดหน่อย
เปิดนายเปิด
เปิดดีมากเปิดเลย
เอ้ย เปิดเออเปิดเร็วเร็วเปิดเปิดเปิดเออเฮือ
ขอออกด้วยคน
ขอไปไปด้วยไปด้วยมายังอะ
ขอออกด้วยขอออกด้วยนี่นี่
มาแล้วโอ้ยมันไล่ตามมาแล้วพี่เอกอ้า
ไหนอะ
ว้ายใครเข้ามา
เฮ้ย
ไอ้เออเออหนักกว่าเดิมโอ้
หนักกว่าเดิมอีกโอ้ ย
my god
โอ้ขอออกไปก่อนอย่า
โอ้ my god อยู่ไหนแล้วเนี่ย
โธ่
เฮ้ยพี่เอกโอ้โหเต็มเลยอะ มีผีแมวผีหมูทั้งนั้นเลยเอ้ยโอ้ยผีหมูไล่ตามผีหมูอ้า
อะไรน่ะ ทำไม คราวนี้เต็มไปหมดเลยอะ
เอ อไม่รอดโอ้โหเริ่มแย่แล้วเดี๋ยวพี่ฝนขอนั่งคอยตรงนี้ดีกว่า <laughs> มันเล่นลูกบอลแทนก็แล้วกันไม่ไหวแล้วอ่ะ
ยังไงเนี่ยทำไมมีผีแมวอะไรเข้ามาด้วยอะ
โอ้ย พี่เอกมีผีแมวอ่ะพี่ฝนไม่ไหวแล้วพี่ฝนกลัว
เฮ้ยพี่เอกแอบอยู่ในกองฟาง
แอบแล้วเหรอโอ้มีที่ดีใช่ไหมเดี๋ยวงั้นพี่ฝนขอเข้าไปใหม่
เออรอดแล้ว
ฮึบรอดแล้วใช่ไหม
พี่ฝนยังมี
อยู่ไหนอะ
ยังมีไอตัวสีขาวที่ตามมาอยู่เลย
อยู่ไหนอะไอ้โอ้ยมันกระโดดได้ด้วยอะพี่เอกไอ้ เออ
แล้วทำไงดีอะลิฟต์ไม่เปิดอะ
เออ หายใจไม่ทั่วท้องเลย ขอเอาหน้าถูกำแพงก่อน
ต้องเอาหน้าไถกำแพงใช่
เอาหน้าถูกำแพงก่อนตอนเนี้ย หน้าทางจะไม่รอดเฮ้ยไปแล้ว
ว่าแต่ว่านายเนี่ยเข้ามาทำไมเนี่ย
เฮ้ยนี่ไงเอ้ยเขายังอยู่อ่ะพี่เอก
ใช่โอ
เขาไม่ยอมออกอ่ะเฮ้ยเราออกแทนกันแล้วกันเฮ้ยมีรถบัส พี่เอกขึ้นรถบัสแล้ว
พี่เอกมองเท่งไปแล้วเดี๋ยวเข้าไปใหม่
ขึ้นรถบัสแล้ว รถบัสคันนี้เขาจะออกเดินทางไปไหนโอ้โหตามตามโอ้ยตามตามอือตาม
ใช่เราต้องเอาของไปไว้ในรถบัส
แล้วก็ปิดประตู
เดี๋ยวพี่เอกขับรถเลย
เฮ้ยพี่เอกโดนตามอ่ะพี่ฝนโดนตามแย่แล้ว
เอ้ยมันขับไม่ได้พี่ฝน
แย่แล้วพี่เอกขึ้นมาข้างบนแล้ว ทุกคนแอบขึ้นมาหลบบนบนนี้หมดแล้ว
ขึ้นไม่ได้ เพื่อนเพื่อนขึ้นยังไงกันเนี่ยพี่เอกขึ้นไม่ได้พี่เอก
ขึ้นหน้าประตูไงเอ้ยขึ้นมาแล้ว
พี่เอกติด พี่เอกติดพี่เอกขึ้นไม่ได้
แย่แล้ว
งั้นพี่เอกเข้าไปข้างในแทนแล้วกัน
หนีแล้วไม่ไหวแล้ว อยู่ไหนแล้วพี่เอก
พี่เอกติดอยู่หน้ารถเดี๋ยวก่อน
หมูโอ้โหหมูสีขาวดูดิโอ้ยเขาถอยหลังมาด้วยไอ้
อ้าวแล้วลากเข้าไปทำไมเอาออกมา
แย่แล้วไอ้โอ้โห
เอาเขาออกมาเอาเขาออกมา
ไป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 เร็วหนีหนีหนี
ต้องเอาเขาออกมาจากลิฟต์
เฮ้ยเฮ้ย
มาออกมาเร็วออกมาสิโธ่
โอ้ ท่าทางเหมือนจะมองใครไม่เห็นเอ้ยโอ้โหเราอยู่ในลิฟต์ต่อเลยไม่ออกมาเลยทีนี้ทำไงดีอ่ะพี่เอก
ก็เลยอยู่ในลิฟต์ต่อเลย กะ จะไปกับเราทำไมเราไม่ต้องการพวกนายเข้าไปด้วย
ดูดิเฮ้ยเขาไปทุกที่เลยเออเฮือเออเฮือเออเฮือ
ทำไงดีอะพี่ฝน
พี่ฝนไม่รอดแล้วล่ะพี่เอกรู้สึกว่าเวียนหัวเหลือเกินเดี๋ยวพี่ฝนมาจัดงานปาร์ตี้ข้างนอกนี้แล้วกันนะ
โอ
ที่ไหนแล้วพี่เอ้ก
พี่เอกยังอยู่ในลิฟต์อยู่เลยอะวิ่งหนีคุณหมูตัวสีขาวเนี่ยทำไงกันดีอะ
เหรอ โอ้ยท่าทางจะไม่รอดแล้วล่ะตอนนี้แย่จริงๆ
เฮ้ย แย่แล้วโอ้พี่ฝน
โอ้ยมามามาออกมาพี่ฝนไม่ไปแล้วนะพี่ฝนเหนื่อยงานปาร์ตี้ของพี่เอกอะ
โอ้เซ็งเลย
ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วอยู่ไหนแล้วเนี่ย
อยู่หน้าตรงนี้อ่ะ
อยู่หน้าเนี้ยเหรอโอเคเดี๋ยวเอาไว้คราวหน้าก็แล้วกันนะพี่เอกพี่ฝนเหนื่อยมากๆเลยงานปาร์ตี้เราจัดกันเองก็ได้นะวันหลังไม่ต้องชวนไป
เออ ก็เพื่อนโทรมาทั้งทีอะนะ
เอาเป็นว่าเพื่อนๆคนไหนที่ชื่นชอบคลิปนี้ของพี่ฝนแล้ว
แล้วก็พี่เอกนะครับ
ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งกรุ้งกริ้งกรุ้งกริ้งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะคะวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนจ้ารักทุกคนนะคะบ๊ายบายจ้า
บ๊ายบายจ้า
เฮ้ยอดเป่าเค้กวันเกิดเลยอะ